เห็นแดดแล้วพี่น้องมื้อนี้ แดดคักแดดแน่แดดมาสองมื้อแล้วเด้อเมื่อวานก็แดดพี่น้องฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอเนาะพี่น้องเนาะ เห็นแดดแล้วพี่น้องเห็นแดดแล้วพายุออกไปแล้วค่ะโอ้ยแดดจักเทียนในโถเนาะจะมันตกได้ตกดี มื้อนี้ก็พามาชมบรรยากาศทุ่งนายามมื้อเช้าคือเก่าล่ะค่ะบรรยากาศดีมากๆเลยแดดแล้วพี่น้องแดดแล้ว ฟ้าสดใสมากเลยพี่น้องบ่มีขี้ฟ้าจักก้อน เป็นบรรยากาศดีมากอยากให้มันแดดอยู่พี่น้อง บรรยากาศสวยงามมากเลยต้นเขาก็สิได้ สังเคราะห์แสงเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่มันครึ้มแล้วก็ฝนตกลิ้นมา หลายมื้อพี่น้อง ต้นเขาเพิ่นก็ต้องการแสงตะวันอยู่เด้พี่น้องแสงแดด เพื่อไปสังเคราะห์อาหารของเพิ่นเนาะ เพิ่นน่ะพ่อใหญ่เลาก็ไปเล่งๆด้อมๆมองๆอยู่รอกอไผ่พุ่นพี่น้องเพิ่นว่าสิไปเอาตอกข้าวว่าซั่น เพิ่นเห็นแดดแล้วเพิ่นสิไปเอาตอกข้าว เกี่ยวข้าวรอ รอรถเกี่ยวว่าซั่นเพิ่นว่าเกี่ยวเล่นไปเรื่อยๆรอรถเกี่ยวพี่น้อง แต่เฮาสิมารอแต่รถเกี่ยวเฮาบ่เกี่ยวเองเฮามันก็สิเป็น หลายพี่น้อง เป็นค่าจ้างเพิ่นหลายเนาะเกี่ยวเล่นไปซ้ำรถมา วันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนามาให้ชมคือเก่าล่ะค่ะ แดดดีพี่น้องมื้อนี้ ฟ้า ฟ้าโล่งมากเลยพี่น้องบ่มีขี้ฟ้าจักก้อนแป้นแป้นเนาะ เพิ่นว่าจะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วว่าซั่น ก็หนาวแน่เถาะเนาะ ฝนนั่นบ่อยากได้แล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็พามาชมธรรมชาติทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าล่ะค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศทุ่งนายามเช้าเช้านะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกบ้านนะคะ ข้าวนี่ก็ยังบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยส่งมาเด้พี่น้อง เพราะว่าน้ำมันหัวตะลุด สิได้ใส่บ่ล่ะพี่น้องเอ้ยข้าวก็เริ่ม เริ่มสัดสวยสัดม่านแล้วเพิ่นว่าเนาะ เป็นแสงตะเว็นแล้วพี่น้อง ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ